สัตว์ป่าสงวน คือสัตว์ป่าหายาก หรือสัตว์ป่าที่สูญพันธุ์จำเป็นต้องสงวนและอนุรักษ์ไว้อย่างเข้มงวด ที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า ปี พ.ศ. 2562 ประเทศไทยเริ่มมีสัตว์ป่าสงวนปี พ.ศ. 2503 จำนวน 9 ชนิด ได้แก่ แรด กระซู่ กูปี ควายป่า ละองหรือละมั่ง สมัน เนื้อทราย เลียงผา และกวางผา ต่อมาสัตว์ป่าในประเทศไทยได้เปลี่ยนแปลงไป สัตว์ป่าหลายชนิดเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์มากยิ่งขึ้น จึงแก้ไขพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าขึ้นใหม่ เมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ปี พ.ศ. 2535 ซึ่งได้มีการเพิ่มเติมชนิดสัตว์ป่าที่มีสภาพเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์อีก 7 ชนิด คือ สมเสร็จ เก้งหม้อ แมวลายหินอ่อน พะยูน นกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธร นกแต้วแลวท้องดำ และนกกระเรียนไทย จึงตัดสัตว์ป่าที่ไม่ใกล้สูญพันธุ์ออก เนื่องจากสามารถเพาะเลี้ยงขยายพันธุ์ได้ คือ เนื้อทราย เมื่อรวมกับสัตว์ป่าสงวนเดิม 8 ชนิด รวมเป็น 15 ชนิด ต่อมาวันที่ 9 ตุลา ปี พ.ศ. 2558 ที่ประชุมคณะกรรมการและคุ้มครองสัตว์ป่าแห่งชาติ มีมติเห็นชอบให้เพิ่มสัตว์น้ำเป็นสัตว์สงวนอีก 4 ชนิด คือ วาฬโอมูระ เต่ามะเฟือง วาฬบรูด้า และปลาฉลามวาฬ คณะกรรมการได้ปรับปรุงพระราชบัญญัติฉบับเดิม รวมถึงตราพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า เมื่อวันที่ 29 พฤษภาคม ปี พ.ศ. 2562 รวมสัตว์ป่าสงวนในประเทศไทยมีทั้งสิ้น 19 ชนิด
การจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน 1. การควบคุมอัตราการเพิ่มของประชากรอย่างเหมาะสม การเพิ่มขึ้นของประชากรทำให้การบริโภคเพิ่มขึ้น ก่อให้เกิดปัญหาดินเสื่อม มลภาวะทางน้ำและอากาศ ที่อยู่อาศัยตามธรรมชาติจะถูกภัยพิบัติตามธรรมชาติทำลาย น้ำ อาหาร และพลังงาน มีความต้องการเพิ่มขึ้น จะเป็นภัยคุกคามต่อการพัฒนาที่ยั่งยืนของมนุษย์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ 2. ต้องคำนึงถึงการใช้ทรัพยากรอย่างถูกหลักอนุรักษ์วิทยา หมายถึง การใช้ทรัพยากรอย่างสมเหตุสมผล รู้จักการรักษา สงวน ซ่อมแซม พัฒนา การกำจัดของเสีย และการนำของเสียมาใช้ใหม่อย่างมีประสิทธิภาพ 3. ต้องร่วมมือกันแก้ปัญหาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างจริงจัง การพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจสังคมและอุตสาหกรรม การทำโครงการใหญ่ๆ มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมทั้งสิ้น ดังนั้นการพัฒนาใดๆก็ตาม ต้องคำนึงถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้น และต้องหาแนวทางแก้ไขไว้ก่อนเสมอ ตามแนวทางที่เรียกว่า นิเวศพัฒนา ซึ่งเป็นแนวคิดที่ดำเนินการพัฒนาควบคู่การอนุรักษ์ 4. ต้องกำหนดแผนการใช้ทรัพยากรธรรมชาติที่ชัดเจน การวางแผนการใช้ทรัพยากรธรรมชาติตามศักยภาพของทรัพยากรนั้นๆ เป็นสิ่งที่ควรทำเป็นอย่างยิ่ง ก่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด และอาจส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอื่น ๆ เป็นลูกโซ่เสมอ การกำหนดผังเมืองให้ชัดเจน เพื่อแบ่งประเภทการใช้พื้นที่เมืองให้เหมาะสม ตามหลักการนิเวศวิทยาและสุขาภิบาลต่าง ๆ สิ่งเหล่านี้มักเกิดปัญหาในทางปฏิบัติ เพราะทุกคนมองเห็นผลประโยชน์ระยะสั้นมากกว่าระยะยาว 5. ต้องใช้มาตรการควบคุมของเสียอย่างจริงจัง การใช้เครื่องจักรกลและเทคโนโลยีขั้นสูงในการผลิต จะหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ก่อให้เกิดมลภาวะมากมาย เช่น น้ำเน่าเสีย อากาศเสีย ดังนั้นหน่วยงานบริหารต่างๆ ต้องมีมาตรการควบคุมและตรวจสอบอย่างจริงจัง โดยต้องอาศัยทั้งเงิน งบประมาณ และเทคโนโลยีมาช่วยในการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ หลักและกระบวนการสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนในการสร้างเสริมสุขภาพของชุมชน 1. การให้ข้อมูลข่าวสาร เป็นการมีส่วนร่วมของประชาชนในระดับต่ำที่สุด แต่มีความสำคัญมากที่สุด เพราะเป็นก้าวแรกที่ประชาชนเข้าสู่กระบวนการมีส่วนร่วม เช่น การจัดนิทรรศการ 2. การรับฟังความคิดเห็น เป็นการมีส่วนร่วมของประชาชนในการให้ข้อมูล ข้อเท็จจริง และความคิดเห็น เพื่อประกอบการตัดสินใจ 3. การเกี่ยวข้อง เป็นการมีส่วนร่วมของประชาชนในการปฏิบัติงาน หรือร่วมเสนอแนะแนวทางที่นำไปสู่การตัดสินใจ เช่น การประชุมเชิงปฏิบัติการ 4. ความร่วมมือ เป็นการมีส่วนร่วมของประชาชน ผู้แทนภาคสาธารณะ โดยเป็นหุ้นส่วนในทุกขั้นตอนของการตัดสินใจ และมีการดำเนินกิจกรรมร่วมกันอย่างต่อเนื่อง เช่น คณะกรรมการที่มีฝ่ายประชาชนร่วมกันเป็นกรรมการ 5. การเสริมอำนาจแก่ประชาชน เป็นขั้นตอนการมีส่วนร่วมของประชาชนในระดับสูงที่สุด โดยประชาชนเป็นผู้ตัดสินใจ เช่น การลงประชามติในประเด็นสาธารณะต่างๆ
Due to overstaying their visas, seven international men, two Egyptians, three Nigerians, one Pakistani, and one national from Myanmar, have been taken into custody by Thai police in Phuket. This is a part of a 10-day operation to remove illegal aliens who have been staying on the well-known vacation island since July 23. Between 46 and 213 days were added to the visa of five of the men. Visa overstayers are subject to a fine of 500 baht per day.